แม่หนูไม่ว่างเนี่ย
เด็กคนนี้นี่เอาแต่เล่นเกม
แค่นี้นิดหน่อยๆจะอะไรกันนักหนาวันๆคุณก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วนี่
เอ๊ะคุณงานของฉันมันก็หนักเหมือนกันนะฉันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ
ผมก็ไม่เห็นคุณจะทำอะไรเลยผมสิทำงานหนักหาเลี้ยงครอบครัวงานคุณจะมาหนักเท่างานผมได้ไง
โอ้ยพ่อลูกคู่นี้นี่ สบายกันจริงๆเลย
<laughs>
นี่คุณก็ใครรู้จักขยับให้มั่งสิ อะไรเนี่ย
กวาดใต้เก้าอี้ด้วยกวาดใต้โต๊ะด้วยเนี่ย
ไม่ช่วยเลยเหรอ จ้ะลูก
คุณหยิบช้อนกับส้อมให้ผมด้วยสิ
เอ้าคุณช้อนส้อมเนี่ยมันก็อยู่แค่ในครัวนี่เองทำไมคุณไม่ไปหยิบเองไม่ช่วยฉันบ้างล่ะคุณนี่ อ่ะคุณนี่ค่ะ อ่ะลูก
แม่แล้วไหนซอสหนูล่ะแม่ก็รู้ว่าหนูขาดซอสไม่ได้
ลูกขาซอสอยู่แค่ตรงนี้เองหนูก็แค่เอื้อมมือไปหยิบแล้วค่ะลูกทำไมไม่รู้จักช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองล่ะคะลูก
แม่ก็เตรียมให้หนูสิ
เอ๊ะลูกคนนี้เนี่ยโตแล้วทำเองค่ะ
มันเรื่องเล็กน้อยเองหยิบให้ลูกให้หน่อยไม่ได้เหรองานคุณก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนี่
อ้าวคุณเนี่ยก็ให้ท้ายลูก อ่ะลูกเนี่ย ฉันยิ่งรีบๆไปหาแม่อยู่ ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ คุณคะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วนะ
อ้าวคุณเก็บจานไปล้างให้เรียบร้อยก่อนสิ
โอ้ฉันก็รีบอยู่อ่ะลูก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะก็ช่วยเก็บจานนะไปล้างในครัวนะลูกนะ
แม่หนูไม่ว่างเนี่ย
เด็กคนนี้นี่เอาแต่เล่นเกม
แค่นี้นิดหน่อยๆจะอะไรกันนักหนาวันๆคุณก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วนี่
เอ๊ะคุณงานของฉันมันก็หนักเหมือนกันนะฉันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ
ผมก็ไม่เห็นคุณจะทำอะไรเลยผมสิทำงานหนักหาเลี้ยงครอบครัวงานคุณจะมาหนักเท่างานผมได้ไง
ถ้าคุณคิดว่างานคุณมันหนักกว่าฉันนะคะเอาอย่างนี้ละกันระหว่างที่ฉันไปอยู่ดูแลแม่7 วัน 7 คืนคุณต้องทำงานบ้านของฉันให้ครบทุกอย่างถ้าคุณทำได้ฉันจะไม่บ่นคุณอีกเลย
ตกลงจะเริ่มจากตอนที่คุณไม่อยู่แต่ตอนนี้คุณไปล้างจานก่อน
โอ้ก็ได้
ลองท้องไปก่อนลูก
โหพ่อ พ่อทำไมมีแต่ไข่ต้มล่ะ
กินไปก่อนได้ไหมลูกเดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว
แล้วไหนซอสหนูล่ะ หนูขอซอสด้วย
หยิบเองได้ไหมลูกพ่อกำลังจะไปตักข้าว
ไม่ได้ค่ะ ทีแม่ยังหยิบให้เลย
งั้นเดี๋ยวพ่อไปหาก่อน
หาอะไรอยู่คะ
ก็หาซอสอยู่นี่ไง อ้าวดีใจจังเลยคุณกลับมาแล้ว
ก็กลับมาแล้วไงคุณ นี่ไงซอสมันอยู่ตรงนี้ค่ะอ่ะลูกขาลูกจ้า นั่งก่อนสิคุณแหม เป็นยังไงบ้างล่ะพ่อ หน้าตาดูเหนื่อยๆนะ
ก็เหนื่อยนะสิงานของคุณนะมันหนักกว่างานของผมตั้งหลายเท่า
เอาจริงๆนะพ่อนะ แม่นะไม่เคยบอกว่างานพ่อนะง่ายหรือสบายกว่างานแม่เลยนะ แต่แค่แม่อยากจะให้พ่อนะช่วยแบ่งเบาภาระของแม่บ้าง แล้วที่สำคัญนะก็อยากให้พ่อนะช่วยสอนลูกๆให้แบ่งเบาภาระในบ้านของเราด้วย
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูกพอกินข้าวเสร็จแล้วช่วยแม่เก็บจานด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะพ่อ หนูต้องดู YouTube ให้เสร็จก่อน
งั้นก็เลือกเอาว่าจะเก็บโต๊ะก่อนแล้วค่อยไปดู YouTube หรือจะไม่ทำอะไรเลยแล้วพ่อยึดโทรศัพท์1วัน
พ่ออ่ะ งั้นหนูเก็บโต๊ะก็ได้
ดีมากเลยค่ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กินดีไหม
ดีค่ะ
อยากกินอะไรคะ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ได้เลยจัดให้สูตรเดิมนะคุณ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำให้สุดฝีมือเลยโอเคไหมคะลูก
โอเคค่ะ
เนาะเดี๋ยวทำให้อร่อยอร่อยแซ่บๆ